นานแค่ไหนหัวใจของฉันก็เป็นของเธอ บทที่ ยี่สิบสองจุดสอง เตรียมตัวเที่ยว พาร์ท หมอปลาย ฉันพาเด็กน้อยเดินจับจูงมือมายังด้านข้างรถตู้ เปิดประตูให้เด็กน้อยขึ้นไปนั่งรอในรถ เพื่อหลบแสงแดดอันร้อนแรงของประเทศไทย ที่พร้อมจะแผดเผาทุกอย่างอย่างไม่ปราณีใคร ทั้งที่เป็นแสงแดดยามเช้าแท้ๆ หนูนั่งรอในรถก่อนนะคะ แดดร้อน เดี๋ยวผิวสวยๆของหนูจะเสียหมด ค่ะ หนูจะนั่งรอในนี้ไม่ให้พี่ปายเป็นห่วงนะคะ เด็กน้อยยิ้มหวานตอบฉัน เดี๋ยวพี่ไปช่วยเนตรกับเฟิร์สเช็คของก่อนนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ ค่ะ ฉันเลื่อนปิดประตูรถตู้ หลังจากคุยกับเด็กน้อยจบ และเดินไปหาเนตรที่รถ เพื่อช่วยเนตรและเฟิร์สเช็คของ ใกล้เสร็จกันหรือยัง มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ฉันถามเนตรและเฟิร์ส ใกล้เสร็จแล้วปาย อันนี้ยกไปที่รถได้เลยนะ เนตรตอบฉัน และชี้ไปที่ถุงขนมขบเคี้ยว เพื่อให้ฉันยกขึ้นไปที่รถ อืม ขนมเอาไว้หน้ารถแล้วกันเนอะ เผื่อใครหิวจะได้หยิบทานได้สะดวก ตามใจปายเลย เนตรว่าเอาไว้หน้ารถก็ดีเหมือนกัน แล้วเหลืออะไรอีกไหมที่ต้องขนไปใส่รถตู้ เหลือแต่อุปกรณ์ที่จะใช้ทานหมูกระทะกันไป เดี๋ยวเฟิร์สยกไปเอง โอเค งั้นปายเอาขนมไปแล้วนะ จ้า ครับ เนตรและเฟิร์สพูดตอบฉันพร้อมกัน เราทั้งสามช่วยกันจัดแจงเอาของมาไว้ที่รถจนครบทุกอย่าง เตรียมพร้อมเดินทาง ขาดก็แต่เมฆกับน้องมิ้นที่ยังมาไม่ถึง ฉันจึงล้วงโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋า เพื่อที่จะกดโทรหาเมฆ แต่ยังไม่ทันจะได้กดโทรหา ก็มีรถสปอร์ตคันหรูสีดำขับเข้ามาจอดในลานจอดรถ พร้อมกับรถเก๋งสีดำที่ขับตามกันมาอีกสองคัน ซึ่งเป็นบอดี้การ์ดของเมฆที่จะเดินทางติดตามไปดูแลเจ้านายทั้งสอง เมฆและน้องมิ้นเดินลงมาจากรถด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม โดยมีบอดี้การ์ดเดินลากกระเป๋าตามมาติดๆ เพื่อมาส่งขึ้นรถตู้ มากันพอดีเลย ปายกำลังจะโทรหาอยู่เลย โทษทีปาย น้องสาวตัวแสบเราแต่งตัวช้าไปหน่อยเลยมาสายน่ะ เมฆยกมือขึ้นโยกหัวน้องมิ้นไปมาด้วยความมันเขี้ยว พี่เมฆอ่ะ มิ้นก็รีบที่สุดแล้วนะคะ น้องมิ้นทำหน้ายู่พูดเสียงงอแงใส่เมฆ ไป เนตรเสร็จ แล้วนะ เนตรที่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำวิ่งหน้าตั้งมาหาฉันและหยุดชะงักไปเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง อ้าว เนตร ฉันหันไปหาเมฆที่ร้องทักเนตรเสียงดัง เมฆ น้องมิ้น เนตรพูดเสียงแผ่วเบาเดินเข้ามาหาเราทั้งสามที่ยืนคุยกันอยู่ ปายรู้จักกับเนตรด้วยเหรอครับ เมฆเลิกคิ้วถามฉันอย่างแปลกใจ เนตรเป็นเพื่อนสนิทกับปายนะเมฆ ว่าแต่ รู้จักกันด้วยเหรอ ฉันมองหน้าเมฆกับเนตรสลับกันไปมาแต่สายตาของเนตรกลับมองไปที่น้องมิ้นด้วยสายตาหวานเยิ้ม ผิดกับน้องมิ้น ที่จ้องมองเนตรด้วยความเลิกลัก คู่นี้ ชักจะยังไงยังไงอยู่นะ รู้จักกันดีเลยเหรอปาย ก็เนตรเป็นว่าที่คู่หมั้นน้องสาวเราเอง อีกอย่างเรากับเนตรเคยรู้จักกันตอนเด็กๆน่ะ พ่อแม่เราเป็นเพื่อนสนิทกัน ฉันพยักหน้าเข้าใจพอพอรับรู้เรื่องราวของเนตรกับว่าที่คู่หมั้นมาบ้าง แต่ไม่คิดว่าจะจุดใต้ตำตอขนาดนี้ ดี รู้จักกันก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องเกรงใจอะไรกันมาก ทริปนี้จะได้สนุก ฉันพูดบอกกับทุกคน งั้น ผมฝากน้องผมด้วยนะเนตร เมฆกล่าวบอกเนตร ได้สิเมฆ เราจะดูแลน้องสาวเมฆอย่างดีที่สุดเลย เนตรตอบเสียงใส ยิ้มตาแทบปิด และรีบไปยืนข้างน้องมิ้นที่ค่อยๆกระเถิบหนี ไงงั้นล่ะคะพี่เมฆ เป็นพี่ชายก็ต้องดูแลน้องสาวสิคะ น้องมิ้นรีบค้านอย่างไว เรามีว่าที่คู่หมั้นคอยดูแลอยู่แล้ว พี่ก็หมดห่วง ขอเที่ยวชิลๆสบายๆนะน้องสาวสุดที่รักของพี่ ไปกันเถอะไป เมฆพูดกับน้องมิ้น และเรียกฉันให้เดินตามกันไป ปล่อยให้ทั้งสองยืนมองหน้าสลับกันไปมา ฉันได้แต่แอบขำในใจกับความพยายามของเนตร สงสารก็สงสารหรอกนะ แต่ของแบบนี้มันต้องขึ้นอยู่กับความพยายามของใครของมัน ถ้าชอบน้องเขาจริง ก็ต้องพยายามกันหน่อยนะเนตร ฉันเดินมาขึ้นรถพร้อมกับเมฆ เดินเข้าไปนั่งข้างเด็กน้อยที่อยู่เบาะหลังคนขับ ส่วนเมฆเดินไปนั่งเบาะท้ายสุดคู่กับเฟิร์ส ปล่อยเบาะตรงกลางทั้งสองเว้นว่างไว้ นี่คงจะเว้นไว้ให้เนตรกับน้องมิ้นสิท่า เจ้าแผนการจริงๆเลยเพื่อนฉัน เมื่อทุกคนมาพร้อมกันบนรถเรียบร้อยแล้ว ขาดก็เพียงแต่เนตรกับน้องมิ้นที่ยังยืนง้องอนกันอยู่ และเป็นคนน้องเองที่เดินกระฟัดกระเฟียดขึ้นมาก่อน ส่วนเนตรก็เดินตามมาติดๆ และนั่งลงข้างน้องมิ้นที่มีสีหน้าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะ เยเนตรเอ้ย เจองานยากเขาแล้ว ปกติเจอแต่ผู้หญิงมาเสนอตัวให้ งานนี้เจอลูกสาวมาเฟียเข้าไป ขอให้รอดนะเพื่อน หลังจากที่ทุกคนพร้อมแล้ว เราก็ออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่เราตั้งเอาไว้ โดยใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงกว่าในการเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือเขาใหญ่ ซึ่งเป็นไร่ของลุงฉันเอง ที่นี่มีพื้นที่กว้างขวางใหญ่โต มีทั้งไร่องุ่น ไร่สตรอเบอรี่ สวนผลไม้ที่ปลูกตามฤดูกาล และพืชผักนานาพันธุ์ที่สามารถปลูกไปจำหน่ายได้ ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักท่องเที่ยวได้มาศึกษาดูงาน และยังมีรีสอร์ทให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย ฉันพาทุกคนเข้ามายังในบริเวณไร่ มีบ้านไม้สักหลังใหญ่ ปลูกห่างกันออกไปสามหลัง โซนนี้จะเป็นโซนส่วนตัวของเจ้าของไร่ ที่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้ามาวุ่นวายได้ โดยที่นี่จะถูกแยกออกมาต่างหาก หากใครไม่ได้รับอนุญาต ก็จะไม่สามารถเข้ามายังโซนนี้ได้เราทุกคนเดินเข้ามายังในตัวบ้านไม้สักขนาดใหญ่สองชั้น ซึ่งเป็นบ้านของคุณพ่อฉันที่ท่านขอพื้นที่จากคุณลุง เพื่อสร้างบ้านพักตากอากาศไว้ใช้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุด พวกเรามักจะขึ้นมาที่นี่ปีละครั้ง เพื่อมาพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้อง ที่นี่ช่วงหน้าหนาวอากาศจะดีมาก ยิ่งถ้าได้ไปยืนอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านบนชั้นสองตอนช่วงเช้า จะเห็นทิวเขาสลับทับซ้อนเป็นแนวตามสันเขา มีหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณ บวกกับแสงของพระอาทิตย์ยามเช้า สาดส่องแสงตกกระทบกับหมอกสีขาวจางๆ จนกลายเป็นสีเหลืองและสีส้มอ่อนๆสลับกันไปมา ยิ่งดูสวยเข้าไปใหญ่ ภายในห้องรับแขกที่เต็มไปด้วยเหล่าผู้มาเยือน ต่างก็ยืนมองไปยังเบื้องหน้าที่มีกระจกบานใหญ่สีใสกั้นอยู่ ทำให้เห็นวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติที่มีต้นไม้น้อยใหญ่และทิวเขาสลับทับซ้อนกันไปมา กรอบกับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บริเวณเนินเขา ยิ่งทำให้เบื้องหน้ายิ่งดูสวยงามเข้าไปใหญ่ จึงทำให้ผู้มาเยือนทั้งหลาย มีท่าทีตื่นเต้นและดีใจที่ได้มาสัมผัสธรรมชาติที่งดงามแบบนี้ โห พี่ปาย ที่นี่สวยจังเลยนะคะ เด็กน้อยยิ้มร่าเริงแจ่มใส พูดเสียงตื่นเต้นตรงไปที่กระจกขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นด้านนอกได้ บ้านคุณพ่อพี่เองค่ะ หนูชอบไหมคะ ฉันเดินไปยืนข้างๆเด็กน้อย ยกมือขึ้นลูบผมเด็กน้อยเบาๆด้วยความอ่อนโยน เด็กน้อยโอบเอวฉัน หันมาพูดเสียงใส ชอบมากเลยค่ะ นี่ สองคนนั้นจะหวานไปถึงไหน เกรงใจคนโสดอย่างเฟิร์สบ้างเถอะ เสียงเฟิร์สพูดแทรกขึ้นด้วยความหมั่นไส้กึ่งหยอกล้อ และล้มตัวลงไปนั่งที่โซฟา ถ้าไม่อยากเห็นก็เข้าห้องไปเลยเฟิร์ส ฉันแกล้งพูดเสียงนิ่ง <laughs> โดนเขาให้ เนตรหัวเราะเสียงดังที่เฟิร์สโดนฉันไล่เข้าห้อง ไปอ่ะ เฟิร์สแซวเล่นเอง เฟิร์สโอดครวญเสียงดัง ยายมิ้น ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เด็กน้อยพูดทักน้องมิ้นที่ยืนทำหน้ามูทู่ โดยมีเนตรยืนประกบคอยเอาใจอยู่ตลอดเวลา เบื่อคนแถวนี้ น้องมิ้นเชิดหน้าใส่เนตร ไหวไหมเนี่ยเพื่อนฉัน นั่นคู่มั่นแกนะ แค่ฉันมองตาแกก็รู้แล้วว่าคิดยังไง เด็กน้อยยิ้มกุ้มกิ่ม พอพอยายพัด หยุดพูดไปเลยชิ เนี่ย ฉันหวังดีกับแกเลยนะ คืนนี้แกก็นอนกับคู่มั่นของแกไป ฉันจะนอนกับพี่ปายของฉัน เด็กน้อยยิ้มเจ้าเล่ห์ กอดแขนฉันด้วยความออดอ้อน ด้วยความเห็นใจน้องมิ้น แต่ก็อยากให้เพื่อนสมหวัง เลยถามไปตามมารยาท น้องมิ้นจะนอนกับเนตรได้ใช่ไหมคะ ถึงไม่ได้ก็คงต้องได้แหละค่ะ น้องมิ้นพูดอย่างปงๆ นอนกับเนตรแหละ ปกติก็นอนด้วยกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ อย่าตัวแสบ เมฆพูดขึ้น มิ้นรู้แล้วค่ะ น้องมิ้นยู่หน้าใส่เมฆ ไปให้เนตรนอนห้องไหน เนตรจะได้เอาของไปเก็บ น้องมิ้นจะได้พักผ่อน ถามฉันแล้วหรอว่าอยากพักหรือเปล่า น้องมิ้นพูดยังไม่สบอารมณ์จนเนตรหน้าเจือน เนตรพักห้องตรงกลางนะ ส่วนเมฆกับเฟิร์สพักห้องซ้ายมือสุด อ้อ ส่วนบริการของเมฆห้องพักอยู่ชั้นล่าง ด้านหลังบ้านน่ะ มีอยู่สองห้อง ขอบใจมากปาย เราไปพักกันก่อนเถอะ เดินทางมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวสักหกโมงเย็นค่อยลงมาทำอาหารทานกัน เมฆกล่าวขอบคุณฉัน และบอกทุกคนให้แยกย้ายกันไปพักผ่อน เมื่อสิ้นเสียงเมฆ ทุกคนต่างก็พากันแยกย้ายไปยังห้องของตัวเอง รวมถึงฉันด้วย ที่เดินจูงมือเด็กน้อยให้เดินตามกันมา ห้องที่ฉันพัก ถือเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้าน สามารถมองเห็นวิวของธรรมชาติได้เหมือนกับห้องนั่งเล่น เพราะตรงระเบียง คุณพ่อทำเป็นกระจกบานเลื่อนสีใส เพื่อให้สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้โดยที่ไม่ต้องเดินออกไปที่ระเบียงก็ได้ ที่นี่สวยจังเลยนะคะ เด็กน้อยยืนมองวิวผ่านกระจกใสที่กั้นเอาไว้ ฉันเดินตามไปสวมกอดจากทางด้านหลัง วางคางเกยไหล่ของเด็กน้อย เห็นหนูชอบ พี่ก็ดีใจค่ะ เด็กน้อยหมุนตัวมาเผชิญหน้ากับฉัน มือทั้งสองข้างรวบกอดเอวฉันไว้ กดจูบมาที่ริมฝีปากบางนุ่มของฉัน ขอบคุณนะคะ ที่รัก ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอกค่ะ พี่เต็มใจทำทุกอย่างให้หนู ฉันพูดออกไปจากใจจริง อะไรที่จะทำให้เด็กน้อยของฉันมีความสุข ฉันจะทำให้ทุกอย่าง ขอแค่เด็กน้อยของฉันเอ่ยปาก ฉันคนนี้แหละ จะลงมือทำให้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการ แค่นี้ก็รักจนไม่รู้จะรักยังไงแล้ว ไม่ต้องทำตามใจหนูทุกอย่างหรอกค่ะ ก็พี่รักของพี่นี่คะ ค่ะ หนูก็รักพี่ค่ะ เราทั้งสองต่างยิ้มให้กันและกัน สายตาที่ส่งหากันช่างหวานหยาดเยิ้มดุจน้ำผึ้งหวาน หนูว่าพี่ไปนอนพักก่อนดีไหมคะ ดูหน้าพี่เหนื่อยๆ หลายวันมานี้พี่เคลียร์งานอย่างหนัก หนูเป็นห่วงสุขภาพของพี่นะคะ เด็กน้อยทอดมองกันด้วยความเป็นห่วง หนูต้องนอนกอดพี่นะคะ พี่คิดถึงอ้อมกอดของหนูจะแย่อยู่แล้ว ฉันพูดเสียงออดอ้อน เด็กน้อยยิ้มหวาน ส่ายหน้ากับความขี้อ้อนของฉัน จูงมือฉันมายังที่นอนกว้าง เดี๋ยวหนูจะนอนกอดที่รักของหนูไม่ไปไหน จนกว่าที่รักของหนูจะตื่นเลยค่ะ ฉันยิ้มกว้างตาแทบปิด รีบล้มตัวลงนอน พร้อมกับกางแขนออกกว้าง เพื่อรอรับอ้อมกอดจากเด็กน้อย อืม รู้สึกดีจัง ฉันครางในลำคอ พูดด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย นอนนะคะ ที่รักของหนู เมื่อได้อ้อมกอดที่แสนคิดถึงและโหยหามาหลายวัน บวกกับกลิ่นหอมอ่อนๆที่คุ้นเคยยามเมื่ออยู่ใกล้ ทำให้ฉันนอนหลับไปอย่างง่ายดาย จนกระทั่งใกล้ถึงเวลานัดหมาย เด็กน้อยจึงเอ่ยเสียงหวานปลุกฉันให้ตื่นจากการหลับไหล ที่รัก ที่รักคะ ตื่นได้แล้วค่ะ เด็กน้อยเขย่าตัวฉันเบาๆเพื่อปลุกกัน ฉันค่อยๆลืมตาตื่นด้วยความงัวเงีย แขนทั้งสองข้างยังคงโอบกอดเด็กน้อยไม่ยอมปล่อย ใบหน้าซุกไซอยู่ที่หน้าอกนุ่มของเด็กน้อย คอเคลียไม่ยอมห่าง ตื่นได้แล้วค่ะ ที่รักของหนู เด็กน้อยกดจูบมาที่ผมนุ่มของฉันด้วยความอ่อนโยน รู้สึกดีจัง อยากตื่นมาเจอเด็กน้อยแบบนี้ทุกวันจังเลย พี่ยังไม่อยากลุกไปไหนเลย ฉันพูดเสียงอู้อี้ใบหน้าซุกอยู่ที่อกนุ่ม ลุกเถอะค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะรอกันนะคะ ต้องออกไปเตรียมของอุปกรณ์อีกไม่ใช่หรอคะ ฉันพยักหน้างึกๆ ไม่ยอมผละออกจากอ้อมกอดของเด็กน้อย <laughs> ไหน เงยหน้ามามองกันดีๆหน่อยสิคะ ทำไมวันนี้ขี้อ้อนจังเลยคะ หืม เด็กน้อยขำในลำคอ ผละตัวออกเล็กน้อย ก้มลงมามองใบหน้าของฉันที่ยังไม่หายงัวเงีย ลุกก่อนนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ หนูให้นอนกอดทั้งคืนเลย ลุกก็ได้ค่ะ ฉันทำหน้ายู่เล็กน้อย เพราะไม่อยากห่างจากอ้อมกอดของเด็กน้อย แต่ก็ต้องจำใจผละออก และลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา เพื่อไปจัดเตรียมของสำหรับปาร์ตี้เล็กๆในคืนนี้ ฉันเดินลงมาชั้นล่างพร้อมกับเด็กน้อย โดยมีทุกคนนั่งคุยเล่นกันอยู่พร้อมหน้า แหม ยีพัด ลงมาจากห้องได้แล้วหรอ น้องมิ้นแซวเด็กน้อยของฉันเสียงดัง จนเด็กน้อยหน้าขึ้นสีแดงอ่อนๆ นอนเพลินเลยนะปาย นอกจากนอนแล้ว โอ๊ย เจ็บนะปาย เนตรพูดแซวฉันยังไม่ทันจบ ก็โดนฉันเอาหมอนที่วางอยู่ที่โซฟาปาเข้าไปที่หน้า จะพูดอะไรให้เกียรติน้องพัดด้วย ฉันโวยวายใส่เนตร ก็รู้หรอกว่าแหย่เล่น แต่ก็ไม่ควรเอาเรื่องแบบนี้มาพูดแซวเล่นต่อหน้าคนอื่น ฉันกับเด็กน้อยยังไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย พูดแบบนี้เด็กน้อยของฉันเสียหายกันพอดี เนตรขอโทษ เนตรพูดเสียงหงอย เฟิร์สให้คนของเมฆเอาของขึ้นไปเตรียมไว้ด้านบนแล้วนะ งั้นเมฆว่าเราย้ายขึ้นไปที่ระเบียงชั้นบนกันดีกว่า ป่านนี้คนของเมฆคงจัดเตรียมของเกือบเสร็จแล้วมั้ง เราทุกคนเห็นด้วยกับเมฆจึงพากันย้ายตัวเองขึ้นไปยังชั้นสองของบ้านที่เป็นระเบียงกว้างเปิดโล่ง ไม่มีหลังคาบดบัง ทำให้มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงาม ตรงนี้วิวดีจังเลยนะคะ เด็กน้อยเอ่ยขึ้นเมื่อเรามารวมตัวกันอยู่ที่ระเบียง ตรงนู้นมีที่นอนสามารถนอนดูดาวตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะ ฉันชี้ไปที่เก้าอี้สำหรับนอนดูดาว งั้นคืนนี้เรามานอนดูดาวกันไหมคะ ได้สิคะ เดี๋ยวหนูนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ พี่ไปช่วยพวกนั้นทำอาหารก่อน ให้หนูช่วยไหมคะ ช่วยนั่งสวยๆ รอทานอย่างเดียวก็พอค่ะ ฉันกระซิบเสียงเบาให้ได้ยินแค่สองคน จนเด็กน้อยแก้มขึ้นสีแดงเรื่อๆ น่ารักชะมัด พี่ปายอ่ะ ฉันยิ้มจนตาแทบปิดกับท่าทางเขินอายของเด็กน้อย น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน พี่ไปตรงนู้นก่อนนะคะ นั่งคุยกันไปก่อนนะ ฉันบอกเด็กน้อยกับน้องมิ้น ก่อนจะเดินออกมายังมุมสำหรับทำอาหาร ที่มีเฟิร์สกับเมฆกำลังช่วยกันย่างกุ้งปลาหมึกและกั้งตัวโตอยู่ ส่วนเนตรกำลังเตรียมทำอาหารอีกสี่ห้าอย่าง โดยมีบริการของเมฆช่วยเป็นลูกมือ ดูแล้วก็หรรษาดี มีแต่หนุ่มๆจับตะหลิว จับมีดหั่นผัก ทำกับข้าว ส่วนสองสาวน้อยก็นั่งพูดคุยกันระหว่างรออาหารอย่างสนุกสนาน มองแล้วก็ขำดี อารมณ์เหมือน ตรงนี้มีแต่คุณพ่อครัวเลย <laughs>